พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศได้ไหม ได้ได้สูหมู่คนไทยหนูนี่อยู่ทางอังกฤษ แล้วก็อเมริกา หลายคนที่พูดบ่ได้แต่ทุกคนจะมีทักษะเดียวกันก็คือกฎการเอาตัวรอด เอาง่ายๆเลย ชีวิตนี้ต้องรอด เวลาไปซื้อของที่ร้านค้า ไปร้านอาหาร ไปสั่งกาแฟ หรือว่าไปขึ้นแท็กซี่นี่ เขาจะใช้คำศัพท์ที่มันง่ายที่สุดที่พูดไปแล้วนี่ เจ้าของภาษาหรือคนอื่นๆสิเข้าใจเลยว่าเขาต้องการอะไร ที่เขาจะได้กินอะไรหรือจะซื้ออะไร เขาสิบ่คิดหลายเหมือนเราเลยว่าอุ๊ยพูดไปแล้วกลัวพูดผิดออกเสียงผิดแล้วฝรั่งฟังไม่เข้าใจใช้ tense ผิดบ่มีผู้ใดมาจับสูเด้ตัวอย่างง่ายๆเลย พาหมู่ไปซื้อผักผลไม้ที่ร้านค้าจังซี้เข้าไปแล้วบ่มีผู้ใดมาเม้ามอยกับสูหรอก เราแค่ตรงไปแล้วไปซื้อของที่เราต้องการ เขาจะมาพูดอีกทีหนึ่งตอนไปจ่ายตังค์จังซี้ว่า Do you want a bag? Do you want a bag? คือถ้าฟังบ่ออกเด้ถามเขาไปเลยคำเดียวสั้นๆเลย Sorry sorry ขอโทษนะอะไรนะ เขาจะรู้ทันทีเลยว่า เราจะต้องพูดให้ช้าลง ใช้คำศัพท์ง่ายขึ้น หรือว่ายกขึ้นมาเลย a bag จังสิถุงไหมถุงไหมที่นี่เขาสิรณรงค์บ่ให้ใช้ถุงพลาสติกเนาะ เราก็จะเอาถุงผ้าหรือถุงกระดาษนี่ไปนำดังนั้นก็ต้องถามก่อนเลย Do you want a bag? คือเอาถุงไหมคะคุณ เวลาตอบนี่บ่ต้องคิดหลายเด้คันสิเอานี่ก็ oh yes please yes please บ่เอานี่ก็ no thank you ไม่รับจ้าขึ้นแท็กซี่สิบอกเขาว่าจะไปตรงนั้นตรงนี้เอาสั้นๆ ง่ายๆเลย to แล้วก็ตามด้วยสถานที่ที่จะไป to the airport please ไป airport ด้วยจ้ะ to the train station please เฮ้ย ไปสถานีรถไฟด้วย to London Road please ไปถนนลอนดอนด้วยจ้ะถ้าบ่ไหวอีหลีนี่ยื่น address หรือว่าที่อยู่ไปเลย to this address please ไปที่อยู่นี้จ้ะ แต่ถ้ารูปเต็มๆเด้อ Can you take me to this address please ได้โปรดพาฉันไปที่อยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะเน้นสั้นๆ ง่ายๆ ให้เขาเข้าใจนำเขาก็จะพาเราไปถูกที่ ไปร้านอาหารนั่งสิ ขอโต๊ะสำหรับสองคนนะคะ สั้นๆเลย a table for two please หรือถ้าแบบอยากเวอร์วังเอาเต็มๆเนาะ Can I have a table for two please ขอโต๊ะสำหรับสองคนด้วยจ้าขอบิลบ่ต้องเวอร์วัง bill please ถ้าเป็นอังกฤษเด้ ถ้าเป็นอเมริกันนี่ check please แต่ถ้ารูปเต็ม Can we have the bill please รบกวนขอบิลด้วยจ้ะก่อนไปสำคัญคือต้องเตรียมตัวไปนำเด้เตรียมคำศัพท์ที่เราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เรารอดในทุกๆวันได้ ให้ศัพท์ถูกออกเสียงถูกให้ได้แน่นิดนึงอะที่เหลือคือมันหนามันโหนกแล้วล่ะสู